มาดูการเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับ การเปรียบเทียบเศษส่วน วิธีการก็คือให้เราดูตัวส่วนว่าเท่ากันหรือเปล่านะครับ ถ้าตัวส่วนเท่ากันแล้วอันนี้7กับ7เท่ากัน ส่วนเท่ากันแล้วนะครับ ให้เราดูว่าเศษอันไหนมากกว่า อันนี้5กับ3 5มากกว่า3แสดงว่าอันนี้ก็เครื่องหมายมากกว่าครับ ต่อไปถ้าตัวส่วนไม่เท่ากัน อันนี้เลข2อันนี้เลข5ไม่เท่ากันนะครับ เราจะต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อน โดยการหาครนหรือว่าหาตัวไปคูณหรือไปหารก็ได้ เพื่อให้ส่วนเท่ากันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้5กับ2เราก็หาตัวเลขไปคูณอย่าง5เนี่ยเอาไปคูณ2ถ้าเกิดคูณก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นต้องคูณตัวเศษและตัวส่วนด้วย ก็จะเท่ากับ2 2ได้4 5 2ได้10นี่ครับเศษ4ส่วน10นะครับ ส่วนอันนี้เศษ1ส่วน2เราก็เอาเลข5ไปคูณก็จะได้10เท่ากันนั่นเองครับผม คูณทั้งเศษและส่วนครับผมก็จะได้5 1ได้5 2 5ได้10เศษ5ส่วน10ครับ นี่นะครับเราจะได้อันใหม่มาซึ่งตัวส่วนเท่ากันแล้ว นี่ครับ10กับ10เท่ากัน ทีนี้เราก็มาดูตัวเศษ อันนี้5อันนี้4 5มากกว่า4แสดงว่าอันนี้ก็มากกว่านะครับเศษ1ส่วน2มากกว่าเศษ2ส่วน5นั่นเองครับต่อไปนะครับ เศษ5ส่วน3แล้วก็เศษ6ส่วน4ส่วนไม่เท่ากันเราก็หาตัวไปคูณเหมือนเดิมนะครับแล้วก็อันนี้เอา3ไปคูณครับ เพราะว่า4คูณ3ก็ได้12 6 3 18เศษ18ส่วน12อันนี้ก็คูณ4เพื่อให้ได้12เท่ากันนะครับ ก็จะได้4คูณ3ได้12 5คูณ4ได้20อันนี้ก็คือเศษ5ส่วน3มากกว่าเศษ6ส่วน4นั่นเองครับโอเคนะครับ